สวัสดีค่ะครูออยค่ะ
สวัสดีค่ะครูแอนค่ะ
สวัสดีค่ะครูทิพย์ค่ะ
วันนี้คุณครูมีกิจกรรมนิทานมาฝากให้เด็กๆด้วย เอ๊ะนิทานที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆ เป็นนิทานเรื่องอะไรคะคุณครูออย
เป็นนิทานหุ่นมือเรื่องกระต๊ากกระต๊ากนะคะ เอ๊ะเสียงกระต๊ากกระต๊ากเป็นเสียงอะไรนะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปฟังนิทานพร้อมๆกันเลยค่ะ
กระต๊าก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 
ไก่น้อยกระต๊ากกระต๊าก นกน้อยอยากกระต๊ากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจ ร้องไม่เหมือนไก่
จิ๊บตากจิ๊บตาก
ไก่น้อยกระต๊ากกระต๊าก หนูน้อยอยากกระต๊ากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจ ร้องไม่เหมือนไก่
จี๊ดตากจี๊ดตาก
ไก่น้อยกระต๊ากกระต๊าก ช้างน้อยอยากกระต๊ากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจ ร้องไม่เหมือนไก่
แปรนตากแปรนตาก
ไก่น้อยกระต๊ากกระต๊าก แมวน้อยอยากกระต๊ากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจ ร้องไม่เหมือนไก่
เหมียวตากเหมียวตาก
ไก่น้อยกระต๊ากกระต๊าก ลิงน้อยอยากกระต๊ากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจ ร้องไม่เหมือนไก่
เจี๊ยกตากเจี๊ยกตาก
ไก่น้อยกระต๊ากกระต๊าก ม้าน้อยอยากกระต๊ากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจ ร้องไม่เหมือนไก่
ฮีตากฮีตาก
ไก่น้อยกระต๊ากกระต๊าก เพื่อนเพื่อนอยากกระต๊ากเหมือนไก่ ไก่น้อยหัวเราะชอบใจ เพื่อนไม่ใช่ไก่ กระต๊ากกระต๊าก
จิ๊บจิ๊บจิ๊บเป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานเรื่องนี้สนุกไหมคะ และให้ข้อคิดยังไงบ้างคะครูออย
สัตว์แต่ละชนิดไม่สามารถเลียนแบบเสียงของสัตว์อื่น ๆ ได้ จะมีเสียงเป็นเอกลักษณ์ของตนเองนะคะ
ค่ะ และวันนี้คุณครูขอฝากอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก่อนจะหยิบจะจับอะไรเด็กๆควรล้างมือทุกๆ ครั้งนะคะ ก่อนจะออกจากบ้านกับคุณพ่อคุณแม่ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ วันนี้คุณครูทั้งสามท่าน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย